สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีเมถุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโรต์ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานสุขภาพ ความรักแล้วก็เรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครแบบเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะเมถุนผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์ตัวนี้ได้นะคะ น่าขอเช็คใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะเรามาดูนะคะ ไกด์ไลน์ชื่อของคุณในเดือนเมษายนนะคะ บอกว่าความก้าวหน้าอยู่ใกล้ๆแค่เอื้อม แค่คุณลงมือทำ ลงมือปฏิบัตินะคะ มีความขยันขันแข็งความอดทน ถ้าคุณอดทนได้ต่อสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้ามันอยู่แค่เนี้ย อยู่ตรงหน้าของคุณแล้ว อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมเท่านั้นเอง ถ้าคุณไม่ลดละความพยายามหรือว่าถดถอย เอ่อ เรียกว่าเนาะ เอ่อ อะไรนะ ท้อหรือถอยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ มาดูคำแนะนำนะคะคำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะ บอกว่า อืม ถ้าความปรารถนาของคุณมันมากพอ คุณก็จะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การจินตนาการภาพของความสำเร็จของคุณ จงยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น ก้าวไปข้างหน้า ตามหาเป้าหมายของคุณ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญของของคุณก็คือ ทำทุกวันให้มันดี ให้มันดีที่สุด ลงมือทำตามเป้าหมายของคุณนะคะตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ จงจำเอาไว้ว่าความล้มเหลวนั้นน่ะ มันมีค่าเท่ากับความสำเร็จ เพราะคุณสามารถที่จะเอาประสบการณ์ที่ได้รับจากการล้มเหลวนี้นะคะ มาปรับปรุงแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานใหม่ที่ดีได้กว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ใบนี้นะ อืม ใบนี้นะคะ บอกว่าความล้มเหลวของคุณจะทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าคุณน่ะจะผิดพลาดโอกาส หรือเขาเรียกว่านะ แบบล้มมากี่ครั้ง ล้มมากี่ครั้งแล้วก็ตาม รีบลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ รีบลุกขึ้นมาให้ได้นะ แล้วก็คุณอยู่ในช่วงของการเติบโต อยู่ในช่วงของการพัฒนานะคะ ลงมือทำอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าตั้งใจอะไรเอาไว้แล้วจงรีบลงมือทำ ไม่ต้องลังเล เพราะบางทีความลังเลอาจจะทำให้คุณผิดพลาดโอกาสดีๆก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะคุณสามารถเอาชนะคลื่นของการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องได้ด้วยความเข้มแข็งของคุณ ความใจเย็นของคุณ มันอาจจะมีคลื่นพลังงานที่แบบคอยทดสอบคุณ ถ้าคุณเข้มแข็งมากพอนะ ใจแข็งมากพอคุณจะผ่านบททดสอบนั้นได้นะคะอ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ มีราศีใดที่เกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้จะมีราศีเมษนะคะ เอ่อ ราศี ราศีตุล อืม ราศีตุล ราศีสิงห์นะคะ สามราศีนี้เกี่ยวข้องกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ใน สถานการณ์ทั่วๆไปของคุณนะคะ เอาแบบภาพรวมๆกันเนาะ สถานการณ์ทั่วทั่วไปนะคะ Devil สามไม้เท้า The Chariot อืม The Star สถานการณ์ทั่วๆไปของคุณในเดือนนี้บ่งบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากต่อเพศตรงข้าม ดึงดูดพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และก็ถ้าใครที่แบบว่าโสด มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งในเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางไกลด้วย ในเรื่องของการเจรจาการพูดคุย เอ่อ บางคนจะบอกว่าไป เขาเรียกว่านะ การเดินทางในรอบนี้เป็น มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน มีในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่คุณรอคอย โอกาสที่กำลังมาถึงคุณจะได้ในสิ่งนั้น แล้วก็ชีพจรรองเท้าเนาะ เดินทางตลอดเวลาเลยช่วงนี้นะคะ แทบเรียกได้ว่าแบบไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน จะมีเหตุที่ทำให้คุณต้องแบบไปตลอด แต่การไปของคุณนะมันเป็นเรื่องดี มันไม่ใช่เรื่องแบบเสียหายนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วย นะคะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ถ้าใครที่ไม่โสดนะ แต่งงานแล้วมีแฟนหรือว่ามีแฟนแล้วก็ตามนะคะ หรือว่ามีคนคุยก็ตาม เอ่อ สิ่งสำคัญก็คือให้ระวังในเรื่องของบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นบุคคลที่สามมือที่สามนะคะ อ่ะ ก็ บางที คือบางทีน่าเองก็มองว่า ถ้า ถ้าเรามีศีลห้ามากพอ มันจะไม่ดึงดูดในเรื่องของมือที่สามเข้ามาชีวิตอย่างแน่นอน ถูกไหมคะ เออ เราจะรู้จักในเรื่องของการยับยั้ง เอ่อ จิตใจของตนเองนะคะ แล้วก็มีสิ่ง สิ่งที่ต้องเตือนอีกอันนึงก็คือเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ธุรกิจสีเทา คือมันขึ้นมาคำว่าธุรกิจสีเทา เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่กำลังจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจประมาณนี้สีเทานะคะ ก็ ต้องใช้คำว่า จริงๆเราไม่สามารถที่จะหักห้ามใจใครได้หรือบอกใครได้ นะคะ แต่ในไพ่น่ะบ่งบอกว่าคุณต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ ถ้ามันเป็นเงินที่แบบเอาไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาต้องระวังนะคะ ในเดือนนี้ เพราะมันมีเกณฑ์ที่อาจจะผิดพลาดได้นะคะ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะคะ สุขภาพของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า มีในเรื่องของระบบหัวใจ ใครที่มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจต้องระวังนะคะ อืม หรือระบบไตมีปัญหานะคะ ตับมีปัญหานะคะ ถ้าใครมีความเสี่ยงเรื่องของไตก็ให้ลองเรื่องของเอ่อไต คือน่าไม่อยากจะพูดแบบ เอ่ออะไรที่มันหนักกว่านั้นอะ แต่อยากให้ระวัง ถ้าคิดว่าตัวเองร่างกายยังแข็งแรงอยู่ ยังแบบ เขาเรียกว่านะ ยังฟิตทุกอย่างเลย จริงๆอยากจะให้คุณระวังมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจแล้วก็ระบบไตของคุณมันมีปัญหาแล้วนะคะ อันนี้คือ แนวโน้มนะของคนที่ป่วยไม่สบายที่แบบเป็นโรคหัวใจหรือไตอยู่นะคะ เพราะมันจะมีโอกาสทรุดได้มาก แล้วก็ สุขภาพทั่วไปไทรอยด์นิ้วเท้านะคะ คิ้วนะคะ อาจจะคิ้วบาดคิ้วแตกแล้วก็ริมฝีปากเป็นแผลร้อนใน ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการงานกันบ้าง การงานนะคะ งานอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนเมษายนนะคะ งานน่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงนี้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการทำงาน สิ่งแรกก็คือความไม่ลำเอียง ความไม่ลำเอียงในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะหมายถึงว่า เฮ้ย เราชอบคนนี้ เราก็ให้คนนี้เยอะๆ คนนี้เราไม่ชอบ ก็ไม่ให้มัน กลั่นแกล้งทุกอย่างสารพัด คุณต้องไม่ลำเอียง ต้องไม่ลำเอียงในเรื่องของการทำงานนะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณเคยพลาดโอกาสโปรเจกต์อะไรก็ตาม เดือนนี้คุณจะได้งานนั้นๆ ชิ้นนั้นๆนะคะ แล้วก็เดินทางตลอดเวลา ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางนิดนึงนะคะ ใครที่ต้องแบบเดินทางด้วยรถ เช่นขับรถเองไหม หรือว่า เอ่อ ต้องขับ เขาเรียกว่านะ ต้องไปกับเพื่อน ติดรถกับเพื่อนไป อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เพราะว่ามันจะมีเกี่ยวเรื่องของอุบัติเหตุ ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของศีรษะของคุณ ระหว่างที่คุณแบบ ไปกับเพื่อน เกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ อันนี้ให้ระวัง แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ เกี่ยวเรื่องของอะไรอีก เดี๋ยวนะคะ ใครที่สอบระบบหน่วยงานราชการ เคยพลาดเกี่ยวกับการสอบระบบข้าราชการในช่วงนี้เมษาไปเป็นต้นไป คุณมีเกณฑ์ที่จะสอบผ่านด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้าย โยกย้ายงานยังไม่มีเกิดขึ้นนะคะ แต่มองหาโอกาสดีๆเรื่องของการทำงานได้ไหม หรือมองหาลู่ทางใหม่ๆเรื่องของการทำงานก็ได้เช่นกัน แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายนะคะ หรืออาจจะหมายความว่าทำ เอ่อ งานในองค์กร เอ่อ ในบริษัท หรือว่าเป็นระบบข้าราชการ แต่ก็มองหาโอกาสว่าแบบอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเติมในเดือนนี้ก็ มองหาได้วางแผนได้ แต่อย่าเพิ่งลงมือทำนะคะ เพราะว่า ถ้าลงมือทำในช่วงนี้สิ่งแรกเลยอาจจะมีคนเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้กับคุณนะคะ โดยเฉพาะเป็นเพศตรงข้ามนะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินนะคะ รายได้ของคุณเป็นยังไง เดือนนี้รายได้รายได้ของคุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อย ไม่ค่อยราบรื่น ไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือคิดเอาไว้นะคะ แล้วก็มีความเหนื่อยมากๆ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ กว่าจะปิดจ็อบการขายได้ กว่าที่เราจะแบบได้ลูกค้าสักคนหนึ่งมันค่อนข้างที่จะยากมากในเดือนนี้นะคะ กว่าจะได้ลูกค้ามามันก็ยากอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญในเดือนนี้นะคะ ถ้าถามถึงว่าจะมีใครมาช่วยเหลือคุณหรือว่าเอ่อมาคอย support คุณในเรื่องของทางการเงินไหม นีน่าบอกได้เลยว่ายากมาก ทุกอย่างคือเหมือนต้องทำด้วยตัวเอง อดทนด้วยตัวเอง นะคะ แล้วก็ยังมีคนเอาปัญหาเดือดร้อนมาให้เหมือนเดิม สร้างปัญหาเดือดร้อนให้กับคุณ โดยเฉพาะจะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เป็นคนที่แบบแพรวๆมากๆ คุณบางทีคุณอาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขาด้วยซ้ำ เป็นคนที่เหลี่ยมจัดมากๆ คือ เอาปัญหาเดือดร้อนให้กับคุณ คุณต้องระมัดระวัง เป็นคนที่แบบอารมณ์แบบเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย ถ้าคุณเจอคนประเภทนี้นะ อยากให้คุณนะอยู่ห่างๆจากคนคนนี้นะคะ เขาจะปัญหาหรือสร้างเดือดร้อนให้กับคุณ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ให้เราเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายกับรายได้ รายได้อะมันไม่ค่อยพอ มันติดลบนะคะ แล้วรายจ่ายมันเยอะ มันจะทำให้คุณติดลบก็ต้องระวังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนโสด คนโสดน่ะมีโอกาสที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่ที่จะเข้ามาในชีวิต แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ศีลห้า รักษาศีลห้า เป็นคนที่มีศีลนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่แบบรักอิสระในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบยุ่งยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร คนนี้จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณน่ะไม่ได้แบบปิดกั้นหรือปิดโอกาสในเรื่องของการที่จะคบกับใคร เพราะฉะนั้นน่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องแบบ ศึกษาใจกับคนคนนี้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ ดูกันไปนานๆ เพราะว่าในช่วงจังหวะที่คุณน่ะได้รู้จักกับเขา คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันไปแล้วแล้วมันไม่ใช่ มันเหมือนไม่ค่อย มันไม่ค่อยคลิกอะแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากเสียคนคนนี้ไป ขอเป็นในเรื่องของคำว่ามิตรภาพ เป็นเรื่องของเพื่อนก็ยังดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยมาเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ กับคนนี้ แต่น่าไม่อยากให้คุณพลาดคนคนนี้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนอะสิ่งแรกเลยก็ คือนีน่ามองว่า เอ่อ คุณมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นกับคนคนนี้ นะคะ อันนี้คือตอบแบบตรงๆ ชัดๆ ก็คือว่ามีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ ความสัมพันธ์ในระหว่างคู่ชีวิตหรือสามีภรรยา คุณเป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่แบบตรงๆ จริงจัง จริงใจ ตรงไปตรงมามากๆ แล้วก็ในเรื่องของชีวิตคู่ คู่ของคุณน่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า เอา เอาแค่เดือนนี้นะ สิ่งแรกเลยก็คือเหมือนเขามีปัญหาในเรื่องของทางการเงิน และเขาอาจจะไม่ค่อยบอกคุณ ปกปิดคุณ หรือบางทีอาจจะมีเรื่อง หรืออาจจะเป็นแบบความลับที่ ไม่บอกคุณ บอกคุณไม่ได้ หรือปิดบังซ่อนเร้น หรืออาจจะแบบว่า เฮ้ยบอกแต่ว่าพูดไม่หมด บอกไม่หมด อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ถ้าแบบเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาว คือน่ามองว่าก็ยังมีในเรื่องของการเอ่ออยู่กินด้วยกันนะคะ อยู่กินด้วยกันนะคะ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวอยู่นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนเขา มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นช้างเท้าหน้า และอีกคนนึงเป็นฝ่ายตาม แต่คนที่เป็นช้างเท้าหน้าคือน่ารู้สึกว่าจะเป็นคุณนะ เมถุน เป็นช้างเท้าหน้าที่เหมือนแบบคอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว ส่วนเขาเป็นเหมือนผู้ตามมากกว่านะคะ ก็จริงๆก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบ ถึงขั้นแบบทะเลาะกันอะรุนแรงไม่น่าจะมีนะคะ ก็โอเคประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็จงสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ